สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ปรับเป็น 2 ล้อได้ด้วยนะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ขับ 4 คันนี้ปี 2007 ค่ะ ดาวน์ 30,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ปี 2007 ค่ะ ดาวน์ 30,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาท 4 ปีนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเบาะพับได้ด้วยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆนะ เชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แอร์แบ็กคู่ น่าใช้ค่ะ นี่ค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ สามารถปรับเป็นขับ2ล้อได้ด้วยนะคะ แดมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2007 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถอะไรนะคะ โทรมาบอกได้เลยนะ เดี๋ยวแอมหาให้นะคะ แอมมีรถทุกยี่ห้อเลยนะคะ รถสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ